สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้อยู่กับรถ New Fortuner 2.4G คันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับกล่องพับกระจก USB Fast Charge นะครับยางลดเสียงแบบสอดนะครับ อันนี้ติดกล่องพับกระจกนะครับ เวลาล็อกรถครับ กระจกจะพับแบบนี้เลยนะฮะนี่ง่ายๆกดปลดล็อกรถครับ กระจกจะกางออกนะฮะล็อกรถกระจกพับคลายล็อกกระจกกางนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดนะฮะยางลดเสียงแบบสอดนะครับ นิยมมากในรถ XUV นะครับคันนี้ป้ายแดงเลยติดตั้งเสร็จแล้วลูกค้าต้องออกป้ายแดงเลยนะครับเราจะใส่ยางขอบประตูเดิมของรถนะฮะไม่แตะไม่กาวนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของUSB Fast Charge นะครับจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงกลางนะฮะ โชว์ค่าโวลต์แบตเตอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายครับของขายดีของเราเลยนะฮะก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะครับฝั่งเปิดปิดที่หน้าคนขับนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับ จะมีไฟสีฟ้าๆแบบนี้ติดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเรากดฝั่งเปิดครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ การติดตั้งโช้คนะครับของเรายึดจุดยึดเดิมนะครับ การร้อยสายไฟนะครับ สวยงามเรียบร้อย เข้าไปในช่องเดิมของรถแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วไม่ต้องกลัวน้ำซึมนะครับเพราะเราเดินตามรูเดิมไม่มีการเจาะนะฮะเดี๋ยวทีนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ปิดตรงรุ่นแบบนี้นะครับ เวลาปิดนะฮะนี่เราจะ test ระบบกันหนีบให้ดูมีระบบกันหนีบนะครับ นี่เอาคอเลยขอต้นคอหนีบนะฮะ ทีนี้นะครับเรากดปิดครับผม เวลาปิดนะฮะจะเป็นระบบกรอนดูดคนนะครับ เวลาปิดลงไปจะนิ่งแล้วก็เงียบมากๆนะครับ แบบนี้ เราติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์การติดตั้งมากกว่า 1,000 คันนะฮะไว้ใจได้แน่นอน การเก็บงานเรียบร้อยสวยงามนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของตัวรีโมทนะครับ เราใช้รีโมทเดิมของรถนะฮะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะเดี๋ยวเราสั่งปิดนะครับนี่ดูนะครับ นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้าจะปิดลงไปนะครับ สั่งงานผ่านระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ไม่มีการแก้ไขรีโมทเดิมนะครับ กดปิดลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ครับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะเดี๋ยวเราจะกดล็อกรถ อันนี้ล็อกรถแล้วนะครับ กระจกพับแล้วนะครับ เวลาเตะนะฮะเตะเร็วห้ามแช่ห้ามแกว่งเวลาเตะนะครับ จะทำงานในตอนรถดับสนิทเท่านั้นนะเดี๋ยวเราลองเตะให้ดูนะครับผม พอเราเตะปุ๊บเนี่ยรถก็จะปลดล็อกเลยนะครับ แต่ว่าต้องมีกุญแจรถด้วยนะครับ ตามระบบ safety เดิมของรถเลยนะ เราเตะเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีเปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดด้วยรีโมทนะครับ เปิดปิดที่ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะเตะปิดโชว์อีกหนึ่งครั้ง ฝาท้ายฟ้าจะปิดลงมานะครับผม ก็หากใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ